สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับเป็นข่าวที่ช็อกวงการ game dev มาเอ่อเกิดขึ้นเมื่อสักสัปดาห์ก่อนนะครับประมาณวันจันทร์วันอังคารนี่แหละเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับว่า Unity เนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีการคิดตังค์นะครับซึ่งเปลี่ยนยังไงให้โลกเกลียดวันนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับไม่มีเหตุการณ์บอกอะไรล่วงหน้าไม่มีฮะวันนั้นเหมือนฟ้าฝนเป็นใจ Unity ก็บอกว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการคิดตังค์ใหม่ เราคิดว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการคิดตังค์นะอ๋อโอเคขึ้นราคาอีกแล้วเหรอ อะไรอะไรก็แพงขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้โอเคเป็นยังไงมาอ่านก่อน
หาซื้อเคส iPhone อยู่หรือเปล่าครับ สี่สองห้า degree คัดเคสมาให้จากทั่วโลกเลยครับ สี่สองห้า degree เรารวมเคสมาให้เลือกเยอะที่สุด หลากหลายที่สุด คัดแบรนด์ดังให้จากทั่วทุกมุมโลก เป็นร้านเดียวที่เจ้าของเอา iPhone มาโยนทดสอบให้คุณดู สี่สองห้า degree dot com ส่งไวทั่วไทย อย่าลืมใช้โค้ดนายอาร์มลดง่าย ลดไว ได้ลดชัวร์
เอออย่างที่ทุกคนทราบว่า Unity Engine เนี่ยจริงๆแล้วแบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนแรกก็คือ Unity Editor ก็คือตัว Engine ที่นายใช้เล่นเอ่อสร้างเกมกันนี่แหละนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Unity Runtime นะ Unity Runtime คืออะไรก็คือสมมุติว่าคุณจะเอาเกมที่ถูกสร้างโดย Unity เนี่ยไปรัน คุณจะต้องใช้ Unity Runtime นะมันมีสองส่วนด้วยกันก็คือคนสร้างใช้ Engine คนเล่นใช้ Runtime นะ ง่ายๆก็คือว่าทุกคนที่เล่นเกมที่สร้างด้วย Unity เนี่ยจะต้องรันไอ้ไอ้ Unity Runtime เนี่ยนะครับเราที่เป็นคนเล่นนะเราก็เลยคิดว่าเออเราจะเก็บตังค์สักหน่อยเพราะว่าเออมันก็ต้องใช้ต้องคนเราต้องกินต้องใช้คือไอ้ Unity Runtime เนี่ยมันก็ไม่ได้ ทำครั้งเดียวใช่ไหมเราก็ต้องอัปเกรดเราก็ต้องเสียเวลามาอัปเกรดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็เลยคิดว่าเราจะคิดคิดตังค่า Runtime นี้ด้วยนะอืมอืมคิดยังไงอ๋ออ๋อคิดยังไงก็คิดเป็นตาม install อืมเก็บตังตาม install คือหมายความว่ายังไงวะคือ ปกติแล้วเนี่ย Unity เนี่ยมันจ่ายตังครั้งเดียวก็คือจ่ายตังซื้ออุปกรณ์ในการทำเหมือนกับคุณซื้อ Adobe Photoshop คุณซื้อ Photoshop มาเพื่อสรรสร้างงานของคุณเสร็จแล้วคุณก็เอางานคุณไปขายแล้วมันก็จบถูกป่ะเออมันเป็นราคาเดียวเลยก็แล้วแต่ว่าทีมงานคุณมีกี่คนคุณจะซื้อกี่ license ก็จบแค่นั้นเหมือนคุณซื้อ PowerPoint เหมือนคุณซื้อทีนี้ อีกด้านหนึ่งเกม Engine ยอดฮิตก็อย่าง Unreal Engine ใช้ฟรีเลยแต่เขาขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าทุกครั้งที่เกมคุณขายได้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิน ล้านก๊อปปี้เขาขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของคุณโอเคป่ะ Unreal เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้มันก็มันจะแพงกว่า Unity สำหรับเกมใหญ่ๆใช่ไหมสำหรับเกมแบบฟอร์มยักษ์อะที่คนซื้อเยอะๆเออ Unity เนี่ยจ่ายรอบเดียว แล้วก็จบกันไปแต่ว่า Unreal เนี่ยมันคิดจากยอดขาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมได้ตังค์ร้อยบาทก็ให้ Unreal ห้าบาท ไหนคิดยังไง คืองี้ถ้าเกิดว่า มันมี สอง เงื่อนไขนะสองเงื่อนไขเนี่ยจะต้องตรงทั้ง สอง เงื่อนไขถึงจะเริ่มคิดตังค์อ่าเป็นยังไง ก็ในปีนี้ในปีหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำเงินเกิน สองแสน สำหรับ Unity Personal สำหรับคนที่เคยใช้ฟรีมาก่อนนะถ้าเกิดว่าคุณทำเงินได้เกิน สองแสน ดอลลาร์ แล้วคน install เกมเกิน สองแสน เกิน สองแสน ครั้ง ก็เขาก็จะคิดครั้งต่อไปครั้งที่ สองแสนหนึ่ง เนี่ยเขาจะขอเก็บตังค์ ยี่สิบ เซนต์ ยี่สิบ เซนต์ก็เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ เจ็ด บาทต่อหนึ่ง install แต่ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายตังค์เป็น Unity Pro หรือ Unity Enterprise นะ ก็ให้คุณเลยล้านแรกคุณเอาไปเลยไม่เป็นไร แล้วก็ล้าน install แรกไม่คิดตังค์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินนั้นเราก็จะคิดราคาเท่านี้อ่าลดหลั่นกันลงมา ดังนั้นใครที่แบบไม่จ่ายตังค์เนี่ยก็จะจ่ายค่า install แพงหน่อย ถ้าจ่ายตังค์ Pro ก็อาจจะมีส่วนลดให้นิดนึง Enterprise อย่างเงี้ยก็ว่ากันไป ทีนี้คุณถามว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นเกมฟรีล่ะ อ๋อถ้าเกมฟรีอ่ะคุณไม่มีรายได้อยู่แล้วเขาบอกว่าโอ้ยถ้าเกมฟรีคุณไม่มีรายได้ คุณจะโหลดไปเลยครับล้านครั้งก็ไม่เป็นไร เพราะว่ารายได้คุณไม่เกิน สองแสน ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดคุณทำเงินเมื่อไหร่อ่ะเกิน สองแสน เมื่อไหร่ แล้วเกิน สองแสน install เมื่อไหร่ ผมขอละกัน ต่อไปผมก็แปลกๆ พอประกาศแบบนี้ทุกคนก็จะเริ่มงงว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมันทำอย่างนี้ได้เหรอวะ อย่าง Unreal เนี่ยมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเกมไม่ทำเงินอ่ะ Unreal ก็ไม่ได้ตังค์แต่ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าเกมคุณมันทำเงินไปแล้ว สองแสน แล้วมันหยุดทำเงินเลย แล้วมีคน install สักล้านหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าล้านครั้งคุณก็ต้องมาจ่าย สองแสนแรกไม่คิดอีก แปดแสนที่เหลือก็คือคูณไปคูณ ศูนย์จุดสอง ใช่ป่ะก็ สี่หมื่น อืม สี่หมื่น ดอลลาร์ก็ล้านกว่าบาท ก็คือปัญหาก็คือว่ามันคิดเป็น fixed cost มันก็เลยอาจจะไม่ตรงกับรายได้เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีเคสที่แบบว่า โอ้โห ถ้า install ไปแล้ว แล้วแล้วไม่ทำเงินอ่ะ ก็คือกูเสียตังค์ถูกป่ะ คนทำเกมเสียตังค์ทีนี้มันก็มีปัญหาว่าเอาล่ะ ถ้าเกิดว่าเกมเสือกโหลดไปเยอะๆ แต่ว่าทำเงินได้น้อยเนี่ย ก็คือสมมุติว่าคนโหลดไปร้อยอ่าสิบล้านครั้งอย่างเงี้ย แล้วมันทำเงินได้แค่แบบเนี้ย มันเสือกมา trigger ที่สองแสนแล้วมันไม่ทำเงินต่อเนี่ย ปรากฏว่าบางทีถ้าเกมประสบความสำเร็จมากๆ ขาดทุน ขาดทุน ก็เลยงงว่า เฮ้ย suffering from success เหรอวะ ของจริง เพราะว่าคิดเป็นต่อครั้ง install ทีนี้ทุกคนก็เริ่มถามว่านับยังไง install เนี่ย มันนับยังไง Unity คือใครเป็นคนนับ Unity บอกผมนับ Unity เป็นคนนับ Dev ก็ถามว่า เฮ้อ นับยังไงเหรอ อ๋อ Trust me bro ไม่บอก แต่มีวิธีรับ อืม เรามีวิธีนับ Dev ก็ถามว่า อืม แล้วเราต้องเชื่ออยู่เหรอ ว่า install กี่ครั้ง Unity ก็บอกใช่ โอเค ถามใหม่ เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่า install แบบซ้ำๆอะ user ซื้อไปแล้วหนึ่งครั้ง ซื้อเกมมาสมมติ หกสิบ เหรียญใช่ปะ install หนึ่งครั้ง แล้วลง Windows ใหม่ โหลด Steam ใหม่ install ใหม่ นับเป็นกี่ครั้ง ตอนแรก Unity บอกก็นับใหม่ ก็คือนับเป็น สอง ครั้ง user เดิม install ห้า ครั้ง ก็นับเป็น ห้า ครั้ง วู้อะไร ทุกคนก็เริ่มคิดว่า เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดอย่างนั้น ถ้าเกิดว่ากูเกลียด dev คนไหน แล้วกูรู้ว่ามันใช้ Unity นะ กูโหลดเกมมันมา กู install แล้วกู run แล้วกูลบทิ้ง แล้วกู install แล้วกู run แล้วกูลบทิ้ง install run ลบทิ้ง เขียน on loop แม่งเลย loop ไปเรื่อยๆ ไอเกม dev เจ๊งโดนรอบละศูนย์จุดสองดอลลาร์อ่ะกูเล่นไปเลย กู install ไปเลยพันรอบ อืม very good ป่ะ very good <laughs> คุณสามารถขาดทุนได้ด้วย mechanism นี้ดังนั้น ทุกคนก็ถามว่ามึงมึงคิดแล้วใช่ไหมเนี่ย มึงคิดแล้วใช่ปะแล้วถ้าเกิดว่าโหลดเถื่อนมานะ ถ้าเกิดว่าเกมกูอ่ะมันโดนเอาไปทำเถื่อนอ่ะ แล้วโหลดเถื่อนมา แล้ว install จะนับไหมเนี่ย นับเป็นหนึ่งครั้งไหม Unity ก็บอกนับ ทุกคนก็ฮะเกมกูโดนโหลดเถื่อนไปแล้ว แล้วกูต้องมาเสียตังค์ให้มึงอีกเนี่ยเหรอ ก็บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดว่าเกมคุณอ่ะมีเอ่อมีการโดนโหลดเถื่อนมา เรามาคุยกับเราได้ เราสามารถที่จะพิจารณาให้ดูเป็นเคส เป็นเคส by case ได้อืมไม่มีเรื่องไม่ต้องห่วง เออก็แต่แหม แล้ว dev ก็ถามอีกว่าอ่ะสมมติว่าเกมกูโดนโหลดเถื่อนไปล้านครั้ง แล้วมึงคิดตังกูก่อน หรือว่าต้องรอให้กูไปร้องเรียนแล้วมึงถึงจะคืนตังกูใช่ไหมใช่ไหม Unity ก็บอกก็ก็ต้องอย่างนั้นหรือเปล่าอู้โอ้โอ้ถามจริง แล้วใครจะอยากใช้ เอาใหม่เอาใหม่ Unity วางอะไรที่ที่กำลังสูบสูบอยู่อะให้วางลงก่อน ถามงี้ แล้วกูจะเชื่อได้ยังไง ว่ามึงนับถูก trust me bro เทคโนโลยีเราอ่ะมันมันสุดยอดอยู่แล้ว อืม คิดว่ามันจะไม่มีแบบนับพลาดนับอะไรใช่ไหมโอ้ยไม่มี ถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยว case by case เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ก็คือชาร์จก่อนแล้วค่อยมามา complain ทีหลังแบบอืมเอ๊ะแปลกๆนะ แต่นะ dev ก็เริ่มคิดว่า หมายความว่าตอนเนี้ยมึงมีเทคโนโลยีที่สามารถ track user ที่เล่นเกม Unity ได้แล้วเหรอ หมายความว่าเกมที่กูขายให้ลูกค้าตอนเนี้ยมี tracker ของมึงติดอยู่เหรอ Unity ก็บอก ใช่ ใช่ เรามี ใครเล่นเกม Unity เรามีมี tracker อยู่แล้วว้าก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็เลยแบบ what the hell เกิดขึ้น wave ใหญ่ในวงการ game dev มาก เพราะว่ามันไม่ make sense ทุกคนมันเหมือนกับอะไร มันเหมือนกับผมซื้อ Adobe Premiere ผมจ่ายตังค์ไปป้าบ แล้วผมเอามาตัดคลิป แล้วคลิปผมมีคนดู สองแสน วิว แล้วอยู่ดี Adobe บอกว่าอขอพันพันวิวสองบาทแล้วกันเงี้ยมันได้บ่มันได้บ่เหมือนคุณซื้อดินสอสีมาวาดรูปวาดรูปอืมเอาไปขายได้สามล้าน ขายปุ๊บบริษัทดินสอสีมาบอกเฮ้ยขอหน่อยนะ เออ แบ่งหน่อยดิ แปลกๆ คือคุณจะเห็นเทรนด์เราพูดเรื่องนี้กันไปแล้ว ตอนที่เราพูดถึงเรื่องของ Twitter แล้วก็ Reddit ว่าเขาพยายามจะหาตังอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้มันเป็น subscription เพื่อที่จะแบบหา revenue model อะไรบางอย่าง ซึ่งกลายเป็นว่า เอ๊ะเริ่มทำแปลกๆเนี่ยอะไรแปลกๆแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นมา นึกออกไหมเคสที่ผมรู้สึกว่ามันจะไปเทียบเคียงกันได้เนี่ยก็คือ Flash ที่เราพูดกันไปแล้วในช่องนี้ใช่ไหม Flash เนี่ย Flash Player สมัยก่อน Flash Player เนี่ยฟรีไอ้ Flash Player เนี่ยเทียบได้กับ Unity Runtime คือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเกม Flash อ่ะคุณเปิดได้เลยมันฟรี แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะสร้างเกม Flash อ่ะคุณจะต้องซื้อ Adobe Flash เออ โมเดลเดียวกัน แต่มาวันนี้ Unity บอกว่าอืมถ้าเกิดว่ามีลูกค้าไปโหลดไปมาใช้ Player ของเราเนี่ย คุณต้องเสียตังค์ด้วย เฮ้ย โอ้โห เดือด ผมบอกว่าไม่รู้ว่าจะเดือดยังไง เพราะว่ามันสร้างความโกลาหลในวงการค่อนข้างเยอะนะครับ เขาถึงขั้นต้องมีคำถามที่ถามบ่อย ถามว่าจะเก็บตังค์เราไปทำไมนี่ บอกว่า อืม ทุกครั้งที่เกมถูกดาวน์โหลด Unity Runtime Code ก็จะถูก install ลงไป แล้วก็ไอเงินที่เราเก็บเนี่ยก็เพื่อที่จะเอาไปลงทุนกับโค้ดของ Runtime ของเรานั่นแหละ เพราะว่าโค้ดของเราเนี่ยนะ มันถูกรันใน device กว่าพันล้าน device ทุกเดือน มันก็ต้องมีการซ่อมบำรุงกันบ้าง แล้วจะเก็บตังค์ยังไงก็อ๋อก็เดี๋ยวเก็บตังค์รายเดือน เดี๋ยวเดี๋ยวเราส่งบิลไป บ้า คิดยังไงอ่ะก็นี่มีตัวอย่างด้วยใช่ไหมก็คูณให้ดู สรุปก็คือเนี่ยอยู่ดีๆก็ต้องจ่าย Unity เพิ่มอีก สองหมื่น กว่าเหรียญเพื่อไม่รู้เหมือนกัน Install คืออะไรก็ install นะ ทีนี้คำถามนี้นะตอนแรกวันแรกที่เขาประกาศเนี่ยนะถามว่า install แอปลงในเครื่องเดิมนับไหม ตอนแรกคำตอบเนี่ยไม่ใช่นะ อันนี้คำตอบใหม่ อันนี้คือคำตอบใหม่คำตอบเดิมคือเครื่องเดิมซ้ำๆก็นับ ไอตอนนี้โดนด่าสองวันสติมาอ๋ออ๋อไม่นับ อืมไม่นับ เออเว้ย สติเริ่มคืน นี่เห็นปะถ้าเกิดว่าเกมผมโดนโหลดเถื่อนทำยังไง อ๋อ มาคุยกับเราสิ เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะ หลังจากนั้น สองสาม วันที่ชาว game dev เดือดกันนะครับ ก็มาเพิ่มเติมบอกว่าเอ้ยเฮ้ยแล้วใครจะเป็นคนจ่ายไอ้ตรงนี้เนี่ย บอกว่าตอนนี้ runtime fee จะโดนชาร์จ ค่าบริการจะเราจะไปชาร์จกับคนที่เป็นคนให้โหลดเกมก็คือแพลตฟอร์ม ก็คืออันนี้ถ้าเกิดว่าแปลถูกนะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเขาถูก เราคิดว่า Unity มีปัญหาเรื่องการสื่อสารอาจจะพูดผิดพลาด แต่ว่าถ้าเกิดว่าแปลแบบนี้ก็คือหมายความว่าคนที่ distribute runtime อ่ะก็คือจะเป็นพวกแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มคือใครก็ Steam PlayStation Xbox ทุกคนก็หันมามองหน้ากันแล้วก็ อะไร ถามกูยังนี่ ก็เลยเป็นเรื่องเป็นเรื่องเดือดร้อน มีคำถามอีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้ามึงนับ Install อะแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบ Game Pass อะมึง แบบว่ากูไป Microsoft Game Pass แล้วลูกค้า Game Pass ยับยุยี่เลย แล้วก็คือโหลดเกมกูไปเล่นเลย แล้วกูต้องจ่ายไหม Unity ก็บอก yeah จ่าย คือบางที Game Pass อะเราได้ตังค์น้อย ถูกไหมสมมติเกมเราขาย หกสิบ เหรียญ ใน Game Pass เราอาจจะได้ สอง เหรียญนึกออกปะแต่ว่ามันโดน Unity แดกส่วนแบ่งรัวๆแบบเฮ้ย มึง เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ ชาว game dev เวลาที่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ย game dev เนี่ยบริษัทเนี่ยก็ต้องคิดหนักมากนะ ว่าอันนี้คือ move ที่เรียกได้ว่า Unity มาแบบทำลายความเชื่อมั่น สมมุติว่าผมจะสร้างเกมเนี่ยผมมี pipeline ห้าปีใช่ปะอยู่ดีๆ Unity บอกว่า เฮ้ย ผมขออนุญาตเปลี่ยนค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ เกมจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับเงี้ยเราก็แบบ อ้าว เกมนี้เราสร้างด้วย Unity ไปแล้วอะใช่ปะต่อไปเราต้องมานั่งคิดอุ๊ยเอาละแล้วรายได้เรามันจะเป็นยังไงมีผลกระทบยังไงใช่ไหมเปลี่ยนเลยไหมเกมที่กำลังอยู่ใน stage แรกของ development ก็เปลี่ยนเลย เขาประท้วงด้วยการเปลี่ยน engine ไปเลยนะครับไป Unreal Engine ไป Godot Engine ไปใช้ engine อื่นที่ make sense นะครับ ถามว่าไอราคาที่เขาชาร์จเนี่ย ถามว่ามันมันโดนผลกระทบมันโดนวงกว้างไหม ต้องบอกเลยว่าโดนวงไม่กว้าง คือ criteria หรือว่าเงื่อนไขที่จะโดนโดนจ่ายตังค์เนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ user base ของของ Unity เนี่ยไม่โดนไม่โดนจ่าย ไม่โดนค่าใช้จ่ายนี้จะไปโดนพวกแบบเกมสตูดิโอที่ขายดีระดับกลางถึงสูงขึ้นไปนะครับ แต่ว่าก็เกมสตูดิโอพวกนั้นแหละ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็มองว่า เฮ้ย Unity เนี่ยเป็น Engine ยิ่งเกมที่ขายดีเนี่ยถูกทำด้วย Unity เนี่ยมันก็ทำให้ Unity เนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นใช่ไหม แล้วอยู่ดีคุณไปชาร์จตังกับพวก power user ของคุณน่ะแล้วเขาก็จะหนีคุณใช่ไหม ก็หนี ก็คิดว่าเนี่ยเออเกมก็นั่นแหละครับ Honkai Star Rail Genshin Impact ใช่ไหม HoYoverse Among Us มั้งแล้วก็แบบ มันมีมันมีเยอะมากมันมีเยอะมากที่จะโดนเรื่องพวกนี้นะครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่มากในการเลือกใช้เกม Engine นะทุกคน เพราะว่าการสร้างเกมเนี่ย มันต้องเลือกมันต้องเริ่มด้วยแบบมีพวกคอนเซ็ปต์เสร็จแล้วเลือก Engine เสร็จแล้ว มันถึงจะไปต่อได้ใช่ปะ ทีนี้พอโดนหักหลังหนึ่งครั้งสมมุติว่าผมเป็น game dev แล้วผมโดนหักหลังแบบเนี้ยผมไม่เชื่อละ ผมไม่ใช่ Unity ละ เกมนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนทันผมเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าเกมที่เปลี่ยนไม่ทันผมใช้ Unity ไปก่อน แต่เกมหน้าไม่อยู่ละ แล้วเวลาเขาเกมสตูดิโอเลือกใช้ Engine เนี่ยเขาอยู่นาน ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ กูเปลี่ยนรอบหน้า แล้วก็คือเกม game dev เนี่ยเวลาเขาเลือก Engine สตูดิโอไหนเลือก Engine ไหนก็จะอยู่กับ Engine นั้นแหละ เพราะว่าเขาจะทำ Engine นั้นจนเขา เขาชินเขาเขาเขาถนัดนึกออกปะดังนั้นการกระทำของ Unity รอบนี้เนี่ยนะครับทำให้เสียเสียความน่าเชื่อถือจาก ชมรมสตูดิโอเกมทั่วโลกนะครับ ต้องบอกว่าทั่วโลกแล้วก็ หนักอะแต่ว่า ทุกคน ตอนสัปดาห์ที่แล้วฝุ่นกำลังตลบนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นบทวิเคราะห์อีกแล้วนะครับ เพราะว่าจะขึ้น revenue แบบเนี้ยนะครับ มีข้อยกเว้นอ่าแต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดว่าคุณจะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะใช้บริการอีก service หนึ่งของเราอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยไม่มี ไม่ต้องจ่ายค่า runtime fee ต่อไป เฮ้ยเหรอ มีกรณีไหนที่จะยกเว้นได้ อ๋อ มีถ้าเกิดว่าคุณใช้ คุณใช้ตัวระบบโฆษณาของเรา นะ ก็คือ อันนี้ใช่ไหม มีส่วนลดไหมครับ เอ่อ ขอส่วนลดได้ไหมครับ อ๋อ บอกว่าได้ครับ ถ้าเกิดว่าใช้เอ่อ Unity Ad หรือว่า Unity Level Play นะครับ ซึ่งเป็นตัวกลางในการขาย ad โฆษณา นะ ของ Engine เราเลยนะ ถ้าเกิดว่าใช้ของเราเนี่ย ไอ้พวกค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยก็ก็ไม่ต้องจ่าย เออ ยกเว้นให้เลย เออ เออ ทุกคนเขาแบบ อ๋อ เดี๋ยวนะ หรือว่าที่เองออกไอ้ไอ้ค่าเนี่ยมาของราคาแพงๆ ไอ้ไอ้แคมเปญนี้มาที่เองออกมาเนี่ย เพื่อที่เองจะได้เสนอส่วนลด เพื่อที่จะผูกขาดการเอาไอ้ระบบ ad เนี่ยเข้ากับตัวบริษัทของตัวเอง เพื่อที่จะทำการฆ่าคู่แข่งใช่ไหมเพราะว่าเกม mobile ส่วนใหญ่อะวิ่งไปที่ ใช้ Unity อยู่แล้ว มันมันง่ายอะ Unity มันใช้ทำ mobile มันง่ายเออแล้วเกม mobile ก็ทำเงินได้เยอะใช่ปะก็แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราในใช้ Ad Network ของเราอะดีบอกว่าโอเค มันคืออะไรใช่ไหม ก็มาดูกัน Unity Level Play นะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อ่ะ นี่เลย ก็คือสิ่งที่คุณเกลียดเวลาคุณเล่นเกม mobile ทุกอย่างเขามีหมดนะอ่าไม่ว่าจะเป็นกระโดดขึ้นมาใช่ไหมให้เล่นนิดหน่อย หรือว่าจะเป็น reward กดดูวิดีโอเพื่อเอาของฟรี ใช่ไหมมี หรือจะมีแบบว่าเออ run ad ตรงนี้ให้สัก ยี่สิบ วินาที แล้วค่อยมีปุ่มปิด มีอันนี้ขึ้นมา มีโอ้โห ไปเรื่อยเลย ก็คือทุกอย่างอะทุกอย่างที่คุณเกลียดในเกม mobile ครับ เรามีเรามีบริการ นะเอางี้ดีกว่า ต้องเล่าด้วยว่าไอ้ Iron Source เนี่ยจริงๆ ตอนแรกอะอย่างเขาเป็นบริษัทแยก นะเขาเป็นบริษัทที่เกิดมาเพื่อเรื่องพวกนี้เลย แต่ว่า เขาเพิ่งซื้อ Unity ไปเมื่อปีก่อน เขาซื้อ Unity อีบริษัทโฆษณานี่ ซื้อ Unity ซื้อ Unity เพื่อที่จะผูกขาด กับไอ Engine แล้วก็โฆษณา มันจะต้องมาด้วยกัน มาด้วยกัน คือไอ้ซื้อเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก แต่พอซื้อปั๊บ แล้วไปกีดกัน ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดใช้ของเราอ่ะ ไม่ต้องจ่ายตังค์เออ ไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม เออ คือ เราว่ามันน่าเกลียดตรงที่ว่า โอเค อยู่ดีๆก็ตั้ง policy ใหม่มาเพื่อว่าคุณจะต้องจ่ายตังค์เพิ่ม แต่ว่าคุณก็มาบอกว่า ถ้าเกิดคุณใช้บริการไอ้ network ad network ของเราเนี่ย ไม่ต้องจ่าย เพื่อที่จะบีบให้เลิกใช้ของคู่แข่งแล้วมาใช้ของตัวเอง คิดว่าเรื่องมีแค่นี้ คิดว่าเรื่องมีแค่นี้เลย แต่ ที่ทำแบบนี้แล้วเรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้ ก็คือทุกคนก็แบบว่า เฮ้ย Unity มึง มึงเคยเป็น Engine น้ำดี มึงเคยเป็น Engine ที่เป็นความหวังของแบบ ของคนทั่วไปของนักศึกษา คนใช้ฟรี เป็นที่ความหวังของอินดี้แต่มึงถูกบริษัทนี้ซื้อไป แล้วก็กลายเป็น Evil ซะอย่างนั้น กลายเป็น Evil Corporation ซะอย่างนั้น แบบว้าว อันนี้ไม่แน่ใจ ทีนี้คู่แข่งของเขาคือใคร คู่แข่งของ e Unity Level Play เนี่ย ก็คือ AppLovin AppLovin เป็นอีกบริษัทหนึ่ง AppLovin Max นะครับ ซึ่งก็ เป็น service แบบเดียวกันเลยอ่ามีโฆษณาแบบไหนในในเกม mobile เนี่ยมีนะครับ ก็คือ เขาตั้งใจที่จะโจมตีคู่แข่งก็คืออันนี้เลย บอกว่าเฮ้ยย้ายจาก AppLovin มาใช้ของเราดีกว่า มาใช้ Level Play ดีกว่า แต่เรื่องราวมันซับซ้อนตรงนี้ครับ ก็คือว่า ก่อนที่ Unity จะโดนซื้อไปโดย Iron Source เนี่ย AppLovin นะครับ เคยเสนอซื้อ Unity มาก่อน ก็คือ สอง บริษัทนี้เสนอที่จะซื้อ Unity พร้อมกัน นี้ AppLovin เงื่อนไขของ AppLovin เนี่ยไม่ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือ เอ่อสองหมื่นล้านดอลลาร์ เงินสด สองหมื่นล้านดอลลาร์ซื้อ แล้วก็บอกว่าทีมงานผู้บริหาร Unity อยู่เหมือนเดิม เราจะไม่ไป เราจะไม่ไปแทรกแซง เราจะไม่ไปอะไรเลย คุณมีสิทธิ์ทำงานเหมือนเดิม สองหมื่นล้านดอลลาร์ ยี่สิบ billion แต่ว่า Unity บอกว่า ไม่อะ สองหมื่นล้านดอลลาร์ เพราะว่าตอนนี้มีดีลที่หอมกว่า แล้วก็ดีกว่า ก็คือ ดีลจาก Iron Source ซึ่ง เงินสดนะ ซื้อสี่ สี่ billion ซื้อ สี่พัน ล้าน ทุกคนก็เริ่มสงสัยนะไหมว่าแบบ อีกเจ้าหนึ่งให้ สองหมื่น ล้าน เจ้านี้ให้ สี่พัน ล้าน แต่ไปกับเจ้านี้ แล้วบอกว่าเงื่อนไขของเจ้านี้ดีกว่า เขาก็จะแบบว่า แปลกๆ หรือว่านี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เป็นแผนการดำเนินการเพื่อขูดตังจากเกม Developer ให้มากขึ้น เพราะว่า Iron Source ซื้อ Unity มาแล้วก็ได้ส่งคนใหม่มาเป็น ซี อี โอ ซึ่ง ซี อี โอ คนนี้ก็บอกตรง ว่าก็ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ก็เคยเป็น ซี อี โอ ของ อี เอ มาก่อน คือ เข้าใจไหม ความย่ำแย่ มันแย่ทุกคนเออมันแย่มากนะครับเกม Developer นะครับถึงกลับออกมาแบบรวมหัวกันเพื่อคว่ำบาตรคว่ำบาตรยังไงให้ Unity เจ็บก็ต้องบอกว่าเกม mobile ทั้งหลายก็เริ่มปิดโฆษณาคือเลิกใช้โฆษณาของ Unity Ad Network เพื่อที่จะเพื่อที่จะทำร้ายไอ้ revenue ของของ Unity แต่ว่าการกระทำแบบนี้ก็คือตัวเขาเองก็ไม่ได้ตังค์เหมือนกันเข้าใจปะคือกรีดเลือดตัวเองเพื่อกรีดเลือด Unity ก็น่าสนใจดี ทีนี้ข่าวที่คุณอาจจะเคยได้ยินผ่านๆว่า ซี อี โอ ของ Unity เนี่ยเป็นคนที่เคยเสนอให้คิดตังในการ reload สมมติว่าคุณเล่น Battlefield อยู่แล้วคุณ reload เราจะคิดตังสักหนึ่งดอลลาร์ นะครับข่าว ทุกคนจะชอบพูดแบบนี้ แต่จริงๆแล้วมัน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 ไม่ใช่ขนาดนั้นมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะทุกคนเขาไม่ได้คิดจะทำอย่างนั้นจริงๆแต่เขายกตัวอย่าง ซึ่งมันไม่ได้ทำให้เขาดูดีขึ้นเลยแต่ว่าเขาเขาไม่เคยจะออกนโยบายในการคิดตังค์ per reload เข้าใจปะ แต่เขาแค่บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคนเล่นเกมคุณไปนานๆ ห้าหก ชั่วโมงแล้วอะ แล้วคุณสามารถที่จะแบบเริ่มคิดตังค์อะไรบางอย่างกับสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น reload เนี่ย ลูกค้ายอมจ่ายชัวร์อันนี้คือสิ่งที่เขาพูด เขาพูดแบบนี้จริงๆ แต่เขาไม่ได้คิดจะคิดตังค์ reload จริงๆเข้าใจปะดังนั้นเวลาดูข่าวแบบหลายซอสบางทีมันเขาชอบพาดหัวข่าวให้มัน emotional นึกออกไหมแต่ว่าถามว่าแย่ต่างกันไหมก็ก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่พี่ก็คือคนที่เครียดนี่แหละเรื่องราวเนี่ยมันมาตั้งแต่วันอังคารแล้วคนเริ่มเห็นตั้งแต่วันอังคารเริ่มเดือดเดือดเดือดวันพุธวันพฤหัสคือคนเริ่ม เข้าใจกันเป็นวงกว้างแล้วว่าเออเชื่อ Unity มันโอ้ทำไมมันทำอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ทุกคนก็คิดว่า Unity เนี่ย จะต้องประกาศอะไรบางอย่างคือทุกคน นโยบายนี้มันเป็นไปไม่ได้เว้ยเป็นไปไม่ได้เลย คือจะบอกว่าถ้าเดินหน้าต่อเนี่ยไม่มีใครใช้ Unity อีกแล้วไม่มีใครใช้อีกแล้วมัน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 ฟังดูแย่มากมันแบบ no way อ่ะดังนั้นทุกคนก็เห็นตรงกันว่าเดี๋ยว Unity ก็ต้องแบบต้องถอยมันจะต้องถอยแน่ๆแต่ว่าถึงถอยตอนนี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าคนก็เสียความเชื่อใจไปแล้วแต่มันต้องถอยเว้ย เขาก็กะว่ามันคงจะต้องถอยก่อนวันศุกร์ป่ะก่อนก่อนวันเสาร์ขอโทษคือเสาร์อาทิตย์มันหยุดงานไงมัน weekend เนี่ยมึงต้องประกาศอะไรวันศุกร์แล้วใช่ป่ะวันวันศุกร์ก็คือแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงียบเข้าสู่ weekend เสาร์อาทิตย์ เนื้อเรื่องมันก็เลยเดือดกันไปที่เสาร์ที่อาทิตย์ แบบว่า เฮ้ย Unity มึงจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ วันจันทร์เช้าผมมา เออ เราได้ยินคุณแล้ว เราขอโทษนะที่เราประกาศเรื่อง Runtime Fee Policy เออเรากำลังฟังกำลังพูดคุยกับทีมของเรา Community ลูกค้าและ partner ของเรา และเราจะเปลี่ยนแปลงกฎนี้ เราจะอัปเดตให้คุณทราบภายใน สองถึงสาม วัน ขอบคุณสำหรับ feedback ของคุณนะฮะ คิดว่ามันเดินหน้าต่อไม่ได้หรอก มันไม่มีทางที่จะต้องมาคิดตังค์ runtime fee คือแบบมึงบ้าป่ะ มันจะต้องถอยกลับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แบบ โอ้ เราจะมี runtime fee นะ แต่ให้ให้ Microsoft จ่ายเงี้ย คือมันมันเป็นไปไม่ได้เว้ย นั้นรอดูว่าดราม่านี้จะจบยังไงเราคือผมมาเล่าผมก็อยากจะให้มันจบแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่จบนะ ก็รอดูว่า Unity จะถอยยังไง สวัสดีครับ ผมคืออาร์มในวันตัดคลิปครับ ในวันตัดคลิปเนี่ย Unity ก็ออกมาแล้วนะครับ ว่าเขาถอยยังไง ก็สรุปแล้วโดยรวมเนี่ยนะครับก็ถอยแต่ว่าก็ยังแย่อยู่ดี ถอยยังไงก็คือการนับครั้งการ install ตอนนี้เนี่ยก็แทนที่ Unity จะนับให้ก็ให้ Game Studio อะนับเองนะครับ แล้ว Unity ก็จะเชื่อเหมือนกับการ report ของ Unreal Engine ที่เชื่อตามยอดขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถึงเวลาปลายเดือนก็รายงานยอดขายให้ Unity แล้วก็จ่ายตังค์มาซะนะครับ ซึ่งก็ คือมันก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ดีขึ้น สรุปก็คือคิดตังค์เหมือนเดิม อืม ถ้าเกิดสมมุติว่า policy เนี้ยมันบังคับใช้ปีหน้าเนี่ย แล้วมันจะต้องเสียเงินแบบไหนเมื่อเทียบกับ Unreal Engine คุณถาม Twitter มีคำตอบ X X มีคำตอบ มีคนคิดไว้ให้แล้ว จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเทียบ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สองแสน ดาวน์โหลด แล้วคุณใช้ Unreal เนี่ย แพงกว่านะ คุณต้องเสียตังค์ ถ้าเกิดต่ำกว่า สองแสน ดาวน์โหลด Unity ไม่มีนะศูนย์บาท ถ้าเกิดว่ามากกว่า สองแสน ดาวน์โหลด ก็แล้วใช้ Unreal อุ้ยคุณเสียเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ Unity Pro อ่ะ มันก็ยังไม่ถึงล้าน คุณก็ยังไม่ต้องเสียนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเสียตังค์ Unity Pro มันอาจจะถูกกว่าคุณย้ายไปใช้ Unreal นะ ซึ่งเป็นเรื่องจริงว่ะแชท ซึ่งเป็นเรื่องจริง แต่ว่ามันคือ policy มันก็แปลกๆ นึกออกไหม คือถึงแม้ว่าเคสส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ยังไง Unity ก็ถูกกว่า Unreal นะครับ แต่ว่า Image มันไปหมดแล้ว ภาพลักษณ์มันไม่เหลือแล้ว ความน่าเชื่อถือมันไม่เหลือแล้ว มันแบบ โอ้โห มันดูscummy มันดูแบบแย่มาก เลวมากใช่ป่ะ เออ แล้วก็มันยังไม่ได้ตอบคำถามเรื่องที่ว่า Unity จะนับการ install ยังไง แล้วนับมันมีความจุกจิกยุ่งเหยิงอยู่ข้างในนั้น มันมันไม่ได้ตอบคำถามเหล่านี้เลย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคน reinstall เยอะๆทำยังไง แล้วเราจะเชื่อได้ยังไงว่า Unity จะจะนับถูก แล้วถ้าเกิดว่ามีแฮกเกอร์มาเล่นไอ้วิธีการนับของ Unity เนี่ย Unity จะรู้ไหมว่าไอ้ dev คนนี้โดนแกล้งใช่ป่ะ คือของ Unreal อ่ะมันมัน make sense ก็คือมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมัน เราไม่มีทางขาดทุนถูกปะเพราะมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไงของรายได้ใช่ปะแต่ว่า Unity Pro เนี่ยถึงเราไม่มีรายได้แต่เราเสียค่า license ต่อ Install ทุกครั้งอ่ะมันแปลกๆความปวดหัวนี้ก็อาจจะไม่คุ้ม อาจจะย้ายไป Unreal แล้วอาจจะสบายใจกว่านะก็เป็นเรื่องที่ต้องมาคุยกัน ก็ตอนนี้คนก็พยายามย้ายนะครับย้ายได้ย้าย ย้ายไม่ได้ก็ก็เกมสุดท้ายแล้วกัน Unity นะครับ ต้องซื้อของกูด้วย ซื้อสายแลนแถมกล่องนะครับ เออ ต้องบอกว่าอะไรซื้อซื้อกล่องแถมสายแลน นะครับ เพราะว่าเราตั้งใจทำมากนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ mock up นะแต่ว่าจริงๆสายแลนเป็นสเปคนี้เลยนะครับเป็นสีแดงแบนๆแล้วก็สลักเอ่อ แต่ว่าฝีมือ Photoshop กูมันแบบว่ามันเบี้ยวนิดนึงอ่ะเออแต่ว่าสลักข้อความนะครับเอ่อสงครามสายแลนครั้งที่สอง นะครับ ก็ มีของแถมเป็นสติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์เป็น hi-res กับเป็นสติกเกอร์ถือสายแลนนะครับ อ่า มาเห็นไหม เราตั้งใจทำป่ะ เออ เสียบก็คือสาย Cat หกนะครับความยาวสามเมตรนะซื้อสายแลนแถมกล่องนะครับ